สวัสดีครับยูชมอยู่ในเกมของงานก่อสร้างงาน ซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยทำอะไร นี่คือ โอ้ อะไรล้ม เข้าแมคโคร อาราเมลโฮ เม็กซิโก เม็กซิโก คอนเทนต์เอฟโนคือไทย ใส่หมวกไทยเอ๊ะ ถ้าเข้ายังไงนี่ไงเปลี่ยนสีดำเอาอะไม่ใช่แล้วเอาไม่ใช่แล้วเปลี่ยนสีฟ้า เขา งงว่านะ เทเทไทย มา
อะไรวะตัวส้นตีนอะไรวะเนี่ย
ใครนี่ ขับเข้าไปอ่ะ ติดอะไรอ่ะ เพราะว่านำ ผมทนไม่ไหว อันนี้ รถขุดเจาะมหาปลาย เขาจะรถขุดเจาะมหาปลายเปลี่ยนสีน้ำเงิน ฮาวีฮาวีฮาวี ชาติไทยเจ ไวเฮียเซโบ
โอ๊ย ไม่อยากเล่นละ
ตัวนี้ก็ก็จ้อยลอยเอารถดีกว่ารถที่คนก็จ้อยลอย ที่เพิ่งก็เห็น มาเปลี่ยนสีฟ้าเอาไว้ให้ อ่าเขาขับอะไรของ แกเนี่ย อ้าวเซอร์ เพราะว่านะ เคน ยกนี้คือรถนี้ รถอันนี้ ทำไมเคน อ้าวเคนหายไป ซีเข็ดเคน เคนหายไปไหนอะ ผมว่านะ เขาจะตักเคนก็ได้ เมื่อก่อน ที่ เห็นที่ใด ที่เหตุเด่น มีเรือด้วยเอารถแมคโครไปที่แม่น้ำเรือไหม แต่ว่าเกิดขึ้นอะไรไหม แต่ว่ามัน เราจะยก รถ เราจะยกนี้ไหมเรือ ใช้เคนกว่า ไม่สามารถยกเรือได้ อันนี้บอกยกอะไรอะแป๊บ เยอะอะคนเขาขับอยู่ ขับ F นั่นนาย อ่าเอาเป็นอ้าว เข้าเอานี้มา สามทับสามและ สองทับสอง โอ้ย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 ถอยหลังทำไมห้านี่ แหม โอ้ยกดตาอ้าวอ้าว พออ้าว มีคนมาแย่ง กูโดน ว้าวเขาสามารถ ขับนี้ได้ มันติด เขาสามารถ ขับอันนี้ได้ โอ้โหยกไปได้ไงแบ็คโฮ เขายก นี่เหมือนแบ็คโฮเลยแบ็คโฮ เค เอฟ ซี ไทย อืมอืมลา ไปกว่าอ่ะ เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ ผ่านไปเมื่อกี้ เฮ้ยมีคนรุ่นอะไร เราจะขับไปที่ของเรือ ที่ของเรือ อืม มันสามารถตักน้ำเรือได้ไหม เราอยากดูจริงๆมันสามารถยกเรือได้ไหมเนี่ย เรือไทย เรือส่งของ มันสามารถยกเรือได้ไหมเนี่ย เรือส่งของเนี่ย ผมว่านะมันจะหนัก แล้วแหละรถเข็นเราหนึ่งร้อยตัน ส่วนเรือเนี่ย สี่ร้อยตัน วัดเองเพื่อนเองเพื่อนยาเนาะ มันสามารถทำอะไรได้ โอ้โหเรือจะจมแล้วแต่ไม่เป็นไร สามารถยกนี้ได้ มันสามารถยกเรือนี้ได้ไหม เลี้ยวขวา แล้วก็ คีมาสโตอีมาสโต แล้วก็ขับไป มันสามารถสามารถยกเรือได้ นี่บ้าหรือเปล่ายกเรือได้เนี่ย อย่ามายกเรือได้ อ๋อนี่มันไม่หนัก นี่คือรถอะไรอ่ะ ผมว่านั้นน่าจะเป็น สามร้อยตัน เพราะว่าผมพูดผิด อันนี้คือ อันนั้นผมว่าน่าจะสองร้อย รถเคนสองร้อยตัน อันนี้หนึ่งร้อยตัน ยกได้อยู่ ยก ยกได้อยู่ ยกขึ้น ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้น ผมจะเอาฝั่ง นี่ยกได้ เอาได้นะแน่นอนแน่นะ บ้าหรือเปล่ายกเรือนะ ฉันจะบ้าเหรอยกเรือได้ ไปที่ฝั่งเรา อืม เอ ไปที่ฝั่งเรากว่า ผมสามารถยกเรือได้ เรือไททานิกหรอนะ แล้วก็ ผมว่านะมันไกลแล้วแหละ ถึงจะมองเห็นได้ ยกเรือได้ จะบ้าเหรอยกเรือได้ พี่น้อง ผมยกเรือขนส่งได้ I see you I bad gray I see you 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 อ้าวชิบหาย อ้าว เรือหายไป อืม อันนี้มันสามารถยกนี่ได้เหรอเรือไปโขง อืม ลองดูกันนะ ถ้าเป็นรถเข็นยกนี่คือรถแบ็คโฮที่เขาโอยขับไป แต่วันนี้เนี่ยผมจะขับไป ผมวันนี้เนี่ย ผมกำลังจะมานี่คอนเทนต์ มาคอนเทนต์ หนึ่ง สอง สาม มีอันไหนตกไป ว้าว รถยก เอ้ย เอารถยก ไป ทันเลอร์ดิโก แล้วตกลงไป แต่ช่างมันเถอะ เขาไม่ได้อะไรออกมาก อันนี้รถ ผมจะมาลองดูรถ เคนขนาดใหญ่ ว้าว เขากำลังงานก่อสร้างอยู่ ผมว่านะ ผมจะว่ารถ รถแรง เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหรอ ฉันก็เป็นสีเหลือง เหมือนกัน อ่ะอ่ะฮะ ลงมันว่า เอาสองทับสอง เอาเป็นรถเข็นยกยกไหม รถยกก็ อันนี้ อืมมีเขาออกไปแล้วยัง โอโบโนซูโมโต โอโมโซ โซนิโค อาโรโคโซโม โอเด โม มาคา คือ ลัดคีชาเวนะ ชิเชเวเซนชอเวน โตเป โซเซเม คิวไอเอามาได้เจ ให้อาเซียสิเก ชงเตอาซาเนนาเน กูราฮินาโซชาชา อย่าถึงตึกเลยอ่ะยกสัตว์ฉันจะ ยกอันนี้ไหม ผมว่านะผมจะยกอันนี้ ได้เลย ยก ผมว่านะผมยก ได้แล้ว ยกขา ขาได้ ยกนี้ได้ ขาเธอนี่ยกฉันยกนี้ได้ แต่จะหอแล้วหรอ ถ้านี่เหมือนว่านั้นจะไม่หนัก แล้ว อืมอืมปล่อย what ไม่ ปล่อยเป็นเร่งเลยอะไรอะ อะไร ติดบั๊กอะไร ฉันติดอะไรอยู่ ฉันติดอะไรอยู่ ไอหมอนี่ อ้าว ชุดก็คือบั๊ก หรือเปล่า ตัวนี้ถึง หวังเก้าวิ มาท้องฟ้า คือยังไม่หมด สภาพ โอ้โห สภาพ ให้ฉันได้ยังไง โอ้โห สองทับสองเหรอ ฉัน ฉันว่านะ อันนี้แกเคน แมคโคร เราฉันจะเอาเป็นเคนขนาดยักษ์ค่ะ ไปยังไง ตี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  อาวันฮาวาซีวา ดาวนิชัย ตีไอ้รถนี้ รถนี้ฉันยกได้อยู่ ความสูงมากกาย ผมว่านะฉันยกผมยกได้นี่แหละ ยกนี้ได้แหละ ผมว่านะผมยก รถนี้ได้แหละ ยก เอาว่าผมยก กระดาษไฟฟ้าได้ได้ ผมยกนี้ได้ไปจืด ถ้าเอายกเคนยกกับยกเคนล่ะ มันสามารถยกนี้ได้ไหม ยกโคตรใหญ่เลย เมื่อกี้ฉันหนูยกได้กี้ผมยกได้ นี่ นาง พอแค่นี้นะบ๊ายบาย